รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะจัดการศึกษาอย่างไรให้มีความหมายกับชีวิตผู้เรียน นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายของโรงเรียนบ้านสวะ ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน โรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสองที่ตั้งขึ้น โดยมีนักเรียนเป็นเป้าหมายหลักที่สำคัญ เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ของที่นี่นะคะ ครอบครัวมีฐานะยากจน บางคนอยู่ห่างไกลจากโรงเรียน ไม่สามารถเดินทางไปกลับทุกวันได้ ก็ต้องพักที่เรือนพักนอนของโรงเรียน ถือเป็นการช่วยเหลือประคับประคองไม่ให้เด็กๆหลุดออกนอกระบบการศึกษา เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือ ทำให้พวกเขาค้นพบตัวเองว่าเหมาะกับอะไร หรือชอบอะไรตั้งแต่เนิ่นๆ จากนั้นก็วางแผนและส่งเสริมทักษะอาชีพตามที่พวกเขาสนใจให้ได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยมุ่งหวังให้พวกเขาเติบโตเป็นแรงงานที่มีทักษะความเชี่ยวชาญ ไม่ใช่แค่ทำงานรับจ้างไปวันๆเท่านั้น นอกจากนี้นะคะ โรงเรียนบ้านสวายังมีห้องเรียนสาขาที่อยู่ในความดูแลอีกสามแห่งก็คือ ห้องเรียนสาขาบ้านป่ากำ ห้องเรียนสาขาบ้านขุนน้ำจร และห้องเรียนสาขาบ้านห้วยลัว เป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นพื้นที่พิเศษในถิ่นทุรกันดาร มีความยากลำบากในการเดินทาง ถึงแม้การเดินทางจะลำบากเพียงใดนะคะแต่เส้นทางแห่งความรู้นั้นก็ได้ทอดยาวสู่ห้องเรียนสาขาในพื้นที่สูงทั้งสามแห่งนี้ เปรียบเสมือนแสงสว่างที่นำทางให้เด็กๆบนพื้นที่เขาสูง มีความหวังที่จะนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอด ให้ชีวิตของพวกเขาและครอบครัวดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เดิม โรงเรียนบ้านสวะ โรงเรียนแห่งชีวิตที่เราภูมิใจนำเสนอในวันนี้ค่ะ
การมาบ้านสวาครั้งนี้เนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าโรงเรียนที่ดีเนี่ยต้องมีองค์ประกอบหลายแบบ โรงเรียนที่พร้อมเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่ทางปัจจัยทางด้านการเงินอย่างเดียว แต่อยู่ทางความทุ่มเทของครูบาอาจารย์ ความเป็นผู้นำของผอ.หรือของผู้บริหารโรงเรียน ทางอาจารย์ประกรณ์ซึ่งเป็นผู้นำของโรงเรียนนี้มา สิบสาม ปี ก็แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ แต่ละโรงเรียนก็มีปรัชญาของโรงเรียนต่างๆกันไปนะคะ โรงเรียนบ้านสวา มีปรัชญาโรงเรียนคือการศึกษาคือชีวิต การศึกษาทำอย่างไรให้ตอบโจทย์กับความต้องการของนักเรียน และความต้องการของชุมชน ซึ่งดิฉันก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาการศึกษาในปัจจุบัน ที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า relevant นะคะ ก็คือมันต้องเกี่ยวเนื่อง มันต้องมันต้องสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน กับบริบทของชุมชน กับบริบทของนักเรียน การศึกษาที่มาจากส่วนกลางมีความหมายในการตั้ง เป้าหมายของแต่ละโรงเรียน แต่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนต้องมีบริบทเป็นของตัวเอง และสามารถตอบโจทย์ความต้องการของบริบทของพื้นที่ของนักเรียนได้ มันเป็นข้อโต้แย้งในทางวิชาการนะคะ ว่าโรงเรียนเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับงานวิชาการหรืองานอาชีพมากกว่ากัน แต่ว่าในความเป็นจริงที่เราเห็นตลอดระยะเวลาหลายปีที่เราทำโครงการมากับทางอสมทเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโรงเรียนที่พร้อมจะผลักดันคุณภาพของนักเรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง โรงเรียนสามารถเป็นโรงเรียนที่ให้ทางวิชาการพร้อมๆกับทักษะอาชีพกับนักเรียนได้ แล้วความสำคัญของทักษะอาชีพเนี่ยมันคือทำให้เขาอยู่รอด
ผมอยู่ที่นี่มา สิบสาม ปีครับ แล้วก็เป็นผู้บริหารมา ร่วมๆ ยี่สิบ ปีนะฮะ ในขณะที่อายุราชการผมก็ สามสิบ กว่าปีครับ โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่ถือว่าตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงในถิ่นทุรกันดาร ที่ท้าทาย ท้าทายความนักนักการศึกษาที่จะมาจัดการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้ได้นะผมเชื่อว่าวงการครูเกือบ หกแสน คนเนี่ยมีมีคนที่อยากจะมาทำงานในพื้นที่แบบนี้ เพื่อจะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้ได้ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างทำให้ความตั้งใจของบุคคลเหล่านั้น ค่อยๆค่อยๆเลือนหายไปจะเหลือแต่บุคคลไม่กี่คนที่ทำงานแบบนี้ ผมว่าโรงเรียนจะไม่มีความหมายเลย ถ้าหากโรงเรียนไม่ได้ทำเพื่อเด็กๆ เราลองนึกภาพนะครับว่าโรงเรียนที่ใหญ่โตสวยงามมีสิ่งก่อสร้างอลังการนะครับเงินเดือนครูเยอะแยะมากมาย แต่ไม่มีนักเรียนสักคน โรงเรียนนั้นจะไม่มีความหมายเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้ามองไปที่โรงเรียนเหล่านั้นนะครับถึงแม้ภาพต่างๆอาจจะไม่ไม่มีความพร้อมแต่ว่ามีเด็กนักเรียนที่มองตาแป๋วๆๆนะครับถ้ามองว่าทุกชีวิตมีคุณค่าเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นเราในฐานะที่เป็นนักการศึกษาเราจะเข้าไปจัดการกับชีวิตเขาให้ชีวิตเขามีคุณภาพยังไงจากการศึกษาตรงนั้นต่างหากจะเป็นโรงเรียนที่มีความหมายดังนั้นสิ่งที่เราคิดก็คือเราเราพยายามที่จะตีโจทย์ตรงนี้ออกมาว่า เอาละนะครับเราในเมื่อเราคิดว่าเด็กสำคัญที่สุดในโรงเรียนเนี่ยเราจะค่อยๆตีความหมายเหล่านี้ออกมายังไงบ้างมีสิ่งใดที่เป็นสิ่งสำคัญบ้างแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราจะช่วยกันนะครับที่จะค่อยๆคลี่ปัญหาเหล่านั้นให้ให้เกิดขึ้นยังไงครับ มนุษย์เราทุกคนล้วนดำรงชีพด้วยปัจจัยสี่นะฮะแล้วสิ่งที่จะนำมาซึ่งปัจจัยสี่ตรงนั้นก็คือเรื่องของสัมมาชีพ แล้วมนุษย์นะครับใช้เวลาอยู่กับใน ในแวดวงการศึกษาหรือว่าในโรงเรียนนะครับ อนุบาลสองปีนะครับบวกกับประถมอีก หกปีก็เป็นแปดปีก็บวกอีกหกปีใช่ไหมครับสิบสี่ปีถ้าสิบสี่ปีนี้เราไม่พูดถึงเรื่องของอาชีพเลยนะผมว่าจะทำให้โอกาสของมนุษย์ที่จะมุ่งสู่คำว่าอาชีพนี้จะหายไปถ้าเรามัวแต่ไปว่าแข่งโน่นสมมตินะครับแข่งขันโน่นนี่นั่นโดยสิ่งแข่งขันเหล่านั้นหรือว่ารางวัลต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ส่งผลถึงอาชีพที่เด็กที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผมว่ามันเป็นการเสียโอกาสแต่ว่าเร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 าตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้นะครับดังนั้นระดับมัธยมศึกษาของเราเราจึงให้เด็กได้มีโอกาสได้ทดลองเรื่องอาชีพคืออาชีพของเมืองน่านเนี่ยครับในพื้นที่แบบเราเนี่ย น่าจะเป็นแบบเป็นอาชีพกลุ่มใดบ้างและที่สำคัญนะ มากกว่าอาชีพคือว่าไม่ว่าคุณประกอบอาชีพอะไรก็ตาม คนควรมีลักษณะใดบ้างที่จะทำให้ประกอบอาชีพนั้นประสบความสำเร็จนะครับ เราก็เอาเรื่องเหล่านี้นะครับมามาทำเป็นหลักสูตรนะครับหลักสูตรของเราตอนนี้สวาก็ถือว่ามีหลักสูตรของกลุ่มอาชีพกลุ่มอาชีพงานช่างกลุ่มอาชีพงานเกษตรซึ่งสอง สองกลุ่มอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ถือว่าดั้งเดิมของที่นี่แต่ว่ากลุ่มอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นกับโรงเรียนบ้านสวามาตั้งแต่ห้าปีที่แล้วคือกลุ่มอาชีพการท่องเที่ยวและการโรงแรมครับซึ่งการเรียนของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญของการเรียนแบบลงมือปฏิบัติจริงนะครับซึ่งจะเห็นว่าเมื่อเมื่อสักครู่นะครับเด็กๆของเราก็ไลฟ์สดไลฟ์สดก็ไลฟ์จริงๆขายของก็ขายได้จริงๆนะครับเด็กได้ลงมือทำจริงๆแล้วก็ตอนนี้โรงแรมที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับเด็กๆของเราก็มีโอกาสได้ไป ได้ไปเขาเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานนะครับเขาก็ประกอบอาชีพตรงนี้นะครับเด็กของเรามีอาชีพไลฟ์สดนะครับแล้วก็โรงแรมที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนของเราก็เป็นโรงแรมที่เป็นรีสอร์ทที่ถือว่าชื่อดังนะครับต้องจองข้ามปีนะครับดังนั้นก็สิ่งที่เราเราทำนะคิดว่าสิ่งเหล่านี้มีความหมายกับเด็ก สำหรับโรงเรียนเราอาจจะเป็นโรงเรียนแปลกสักหน่อยครับตรงที่ว่าเนี่ยที่จริงเรามีหอพักนักเรียนซึ่งน่าน่าจะน่าจะเห็นกิจกรรมของเด็กๆของพวกเรานะครับหอพักในเด็กมาอยู่กับเรานะครับประมาณ คือคือคือเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับหนึ่งร้อยคนเนี่ยโรงเรียนทั่วไปจะอยู่กับเด็กประมาณแปดชั่วโมงแต่เราอยู่กับเด็กยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวันเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์ครับเด็กเริ่มต้นตื่นตีห้าครับ ตีห้าส่วนหนึ่งไปออกกำลังกายส่วนหนึ่งมาทำประกอบอาหารแล้วก็จะมีกิจกรรมทั้งวันนะครับทั้งวันในการเรียนหนังสือบ้างกิจกรรมหอพักบ้าง และช่วงเย็นเนี่ยเราก็จะมีเวลาในการที่จะให้เขามานั่งทำการบ้านด้วยกันมีเวลามาหล่อหลอมความดีใส่หัวใจกันถึงสามทุ่มครึ่งทุกๆวันนะครับเพื่อให้เด็กที่อยู่บ้านไกลเนี่ยเขามีโอกาสได้เรียนหนังสือเด็กกลุ่มนี้ครับถ้าเรามีหอพักให้เขาอยู่เนี่ยในช่วงฤดูฝนโอ้โหยากลำบากมากระยะทางอาจจะ แปดเก้า กิโลเมตรแต่เขาใช้เวลาเดินทางบางทีเป็น สามสี่ ชั่วโมงนะครับก็จะมีหอพักนักเรียนแต่ก็นั่นแหละนะครับถึงแม้จะมีหอพักนักเรียนเราไม่สามารถที่จะนำเด็กที่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างมาอยู่ร่วมกันได้เราจึงจำเป็นต้องไปทำสาขาเขาเรียกว่าห้องเรียนสาขาครับ ย้อนหลังไปสิบสามปีที่ผ่านมาเราทำสาขาถึงสามสาขาซึ่งห่างจากที่นี่ไปประมาณเก้ากิโลเมตรสิบเอ็ดกิโลเมตรและสิบสามกิโลเมตรจะใช้เวลาเดินทางถ้าในช่วงฤดูฝนเนี่ยเดินเท้าประมาณสามชั่วโมงแต่วันนี้โชคดีนะครับฝนไม่ตกเราอาจจะมีรถโฟร์วีลขึ้นไปนะครับแล้วก็เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่าเราให้ความสำคัญของโอกาสกับเด็กทุกคนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตบริการของเราถึงแม้จะยากลำบากขนาดใดก็ตามนะครับถ้าเราเราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่านะครับไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนหรืออยู่ในพื้นที่ทุรกันดารแค่ไหนก็ตามถ้าเรานำการศึกษาไปให้เขาได้เนี่ยตรงนั้นเราถือว่า ในความเป็นครูของเรานะครับในการทำงานถวายกรมสมเด็จพระเทพนะครับเราเราเราพอใจกับตรงนี้แล้วเรารู้สึกดีกับตัวเองแล้วเราก็จะตอบว่าโลกจะน่าอยู่ถ้าทุกคนที่อยู่ในอยู่ในวงการศึกษาและคิดถึงเรื่องนี้แล้วแล้วทำเพื่อเด็กๆครับ มีกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า แบบนึงครับที่เรานำมานำมาเป็นเป้าหมายในการจัดการศึกษาคำพูดง่ายๆเลยครับที่เราเรานึกถึงจำได้ตลอดเวลาก็คือให้ ให้ครูรักเด็ก และให้เด็กรักครูเราลองนึกภาพนะครับคำว่ารักนี่ยิ่งใหญ่มาก เราจะทำทุกๆสิ่งถ้าเรามีคนรักนะครับเราจะทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพื่อให้คนรักเรามีความสุขนะครับถ้าเรารักสิ่งใดเราจะทำสิ่งที่เรารักให้ดี ผมยังนึกภาพไม่ออกว่าระหว่างทำสิ่งที่รักกับทำสิ่งที่ไม่รักเนี่ยสิ่งที่ไม่รักจะดีกว่าสิ่งที่รักได้ยังไง นะครับดังนั้นครูทุกคนจะทำหน้าที่ของความเป็นครูด้วยความรักนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดีทั้งนั้นเพราะว่าทุกคนทำด้วยความรักโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริด้วยนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียน พื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารนะครับซึ่งโครงการพระราชดำริก็มีสองร้อยกว่าโรงนะครับแล้วก็ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ โรงทั่วประเทศโรงเรียนวัดสวะอาจจะเป็นตัวแทนโรงเรียนหนึ่งนะครับอาจจะโชคดีนะครับที่รายการดีๆแบบนี้นะครับมาถ่ายทำแต่ผมก็อยากจะเรียนไปทางสาธารณชนว่าโรงเรียนแบบนี้ไม่ได้มีเพียงโรงเรียนวัดสวะแห่งเดียวนะครับยังมีโรงเรียนที่มีความต้องการแบบเราอีกเยอะแยะนะครับแล้วก็ถ้าเรา search หาในอินเทอร์เน็ตก็ก็จะเจอรายชื่อโรงเรียนพวกนี้นะครับ ขอเรียนว่า เราเราทำงานด้วยหัวใจนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับหัวใจเพียงเดียวไม่สามารถที่จะทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยสำเร็จได้นะครับเราต้องอาศัยทุนนะครับอาศัยทุนนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าสาธารณชนนะครับถ้าสังคมมองเห็นว่าสิ่งที่เราทำนะครับมีคุณค่าต่อชีวิต ต่างๆนะครับชีวิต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 นะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยถึงแม้จะอยู่พื้นที่ยากลำบากเนี่ยถ้าเรา สามารถที่จะ support ชีวิตเหล่านี้ได้ผ่านกระบวนการบริหารงานหรือผ่านกระบวนการจัดการของโรงเรียนได้นะครับก็เรายินดีนะครับที่จะรับบริจาคอย่างเช่นนะครับ โรงเรียนที่มีเด็กพักนอนอยู่นะครับเรา โอเคนะครับเราเรามีเรามีเงินอาหารกลางวันมีอาหารมื้อเช้ามื้อเย็นอยู่นะครับแต่ว่าด้วยต้นทุนของการเดินทางค่าขนส่งต่างๆเนี่ยไม่พอที่จะทำให้เราจัดการเรื่องอาหารให้กับเด็กเนี่ยอย่างอย่างมีแบบครบห้าหมู่อย่างอย่างมีคุณค่าได้นะครับถ้าเป็นพวกอาหารแห้งเนี่ยเราเราเราก็ต้องการนะครับในขณะเดียวกันนะครับเด็กหอพักเนี่ยมีเด็กบางส่วนที่เขาก้าวสู่วัยที่เป็นวัย วัยรุ่นซึ่งโอเคนะครับมีฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับผู้หญิงอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างนะครับผมไม่เอ่ยแล้วกันนะครับว่าเราเรารับเรื่องพวกนี้นะครับรับบริจาคเรื่องพวกนี้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับเรื่องของ แชมพูยาสีฟันเรื่องของ ผงซักฟอกต่างๆเนี่ยอันนี้นะครับเราเรายินดีรับนะครับโรงเรียนพื้นที่สูงโรงเรียนพื้นจริงๆเรามีพื้นที่เกาะด้วยนะครับพื้นที่เกาะอีกร้อยกว่าโรงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เรายังมีความต้องการพวก วัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียน การเรียนการสอนโอเคนะครับซึ่งตรงตรงนี้สพทก็ support เราแต่แต่ก็ด้วยเหตุผลเดียวกันนะครับระยะทางการเคลื่อนอะไรค่าขนส่งต่างๆเนี่ยมันมันก็แพงนะครับเสร็จแล้วเรื่องของ เสื้อผ้านักเรียนชุดชุดชุดนักเรียนนะครับและสุดท้ายก็คืออาจจะมีโรงเรียนบางลักษณะที่ทำโรงเรียนเป็นโรงเรียนสาขาห้องเรียนสาขาซึ่ง เขาเรียกว่าระเบียบของทางราชการเนี่ยเขาไม่ยังไม่เอื้อให้นับห้องเรียนเป็นห้องเรียน สมมุตินะครับผมมีห้องเรียนสาขาอย่างที่บ้านห้วยลัวเนี่ยเปิดตั้งแต่อนุบาลถึงป หกเนี่ยครับ แต่เขาไม่ได้ไม่ได้นับเป็นป หนึ่งป สองป สามเป็นสามห้องแต่เขานับเป็นหนึ่งห้องเรียนสาขาก็ นับรวมกัน ดังนั้นอ่ะ มันเลยมีความผิดเพี้ยนเรื่องอัตรากำลัง เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องจ้างครูเพื่อเข้าไปอยู่ตรงนั้นเพื่อไปจัดการกับโรงเรียน
ท่านผอ.ประกรณ์คือการตีโจทย์คำว่าสำเร็จนะคะว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีเป้าหมายของความสำเร็จที่ต่างกันของบ้านสวาเนี่ยอย่างที่บอกแล้วค่ะการศึกษาคือชีวิตทำยังไงให้เขาดูแลตัวเองได้ทำยังไงให้เขาดูแลครอบครัวของเขาได้โรงเรียนแห่งชีวิตเนี่ยนะคะเอ่อมันเป็น เป็นคำจำกัดความของบ้านสวาได้ดีค่ะที่สามารถจะตอบโจทย์ว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายของตัวเองที่ไม่เหมือนกันถ้าเราตั้งโจทย์ที่ชัดเจนผลักดันนักเรียนถึงแม้จะอยู่ในบริบทที่จำกัดแต่ผลักดันนักเรียนพร้อมประคบประหงมและดูแล ชี้แนะให้นักเรียนเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจนเราก็จะสามารถที่จะสร้างบุคลากรขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพได้ ความจำกัดเนี่ยทุกที่มีหมดค่ะมันไม่มีไม่มีที่ไหนพร้อม โรงเรียนไม่มีที่ไหนพร้อมทุกประการแต่เราความสำคัญของการศึกษาคือเราจะทำยังไงให้ ให้เราสามารถอยู่รอดท่ามกลางความจำกัดเหล่านี้เราอย่ามองแต่ว่ามันเป็นอุปสรรคแต่มันอาจจะเป็น ประโยชน์ในการผลักดันในความคิดสร้างสรรค์ในวิสัยทัศน์ในอุดมการณ์ของผู้ที่อยู่ตรงนั้นก็ได้บ้านสวาแสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าบ้านสวานำความจำกัดของบริบทของการเป็นถิ่นทุรกันดารมาเป็น ทรัพยากรที่จะผลักดันให้โรงเรียนมีคุณภาพและมั่นคง
เด็กทุกคนสามารถได้รับความรู้ ได้รับการศึกษา แม้ว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่ใดก็ตาม เขาก็สามารถที่จะมีความรู้ มีทุกสิ่งทุกอย่างเท่าเทียมกับเด็กอื่นๆ ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพียงแค่ว่า เราตีค่าความสำเร็จของการศึกษาจากสิ่งใดค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน มูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ